คำกริยาในภาษาญี่ปุ่นผันเยอะมาก มันเหมือนในภาษาอังกฤษไหมอ่ะ คำกริยาจะแสดงการกระทำหรือสภาวะของประธานในประโยค เช่น ซื้อ สูบ หายใจเข้า ฮาชิรุ วิ่ง ซึ่งมักจะวางไว้ท้ายประโยคเสมอ เช่น ฉันกินข้าว 私はご飯を食べるลักษณะสำคัญของคำกริยาในภาษาญี่ปุ่น จะไม่เปลี่ยนตามประธาน ไม่ว่าจะ私はご飯を食べるหรือ彼はご飯を食べるสอง คำกริยาจะผันเพื่อเปลี่ยนตามรูปแบบการใช้ เช่น รูปสุภาพ รูปอดีต รูปคำสั่ง รูปสามารถ และอื่นๆ ไว้คลิปหน้าเราจะมาเรียนรู้การแบ่งประเภทของคำกริยากัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะคะ